ไทม์ไลน์ก่อนจบชีวิตดีเจโกเข้าพักโรงแรมดังก่อนเดินเข้าออกห้องพักหลายครั้ง คำพูดมีนับจะจัดรายการวันสุดท้ายด้านตำรวจเร่งตรวจสอบหลักฐาน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ทองหล่อ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุชายพลัดตกตึกโรงแรมดังภายในซอยสุขุมวิท ยี่สิบ เสียชีวิต ซึ่งหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าเป็นดีเจโกหรือนายตรินเรืองกิจรัตนกุล ดีเจชื่อดังจากคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ สำหรับความคืบหน้าในคดีการเสียชีวิตของดีเจโก เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมที่ดีเจโกเข้าพักเมื่อช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที ก่อนจะเดินเข้าห้องพักในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก หลังจากนั้นพบว่าดีเจโกมีการเดินเข้าออกห้องพักอีกหลายครั้ง ดีเจโกออกจากห้องพักรอบที่หนึ่งเดินไปที่บันไดหนีไฟช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีห้าสิบห้าวินาที ออกจากห้องรอบที่สองช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสี่สิบวินาทีก่อนเดินกลับเข้าห้องตอนช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสิบหกวินาที ออกจากห้องรอบที่สามไปทางบันไดหนีไฟช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีก่อนกลับเข้าห้องตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทียี่สิบสี่วินาที ออกจากห้องรอบที่สี่เพื่อไปที่ชั้นดาดฟ้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสี่สิบวินาทีและกลับเข้าห้องอีกครั้งเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ออกจากห้องรอบที่ห้าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีเก้าวินาที ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าบนชั้นดาดฟ้าเต็มไปด้วยพยานหลักฐานหลายอย่าง ได้แก่ โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องบุหรี่ไฟแช็กคีย์การ์ดห้องพักและที่สำคัญคือผ้าคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือด ในการนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ก่อนจะพบว่าในช่วงเวลาที่ดีเจโกเดินเข้าออกห้องพักหลายรอบนั้น ที่บริเวณข้อมือซ้ายมีผ้าพันแผลไว้ด้วยซึ่งหลังจากเข้าตรวจสอบภายในห้องพักของดีโก้ก็พบว่ามีมีดขนาดเล็กเปื้อนเลือดทิ้งไว้หนึ่งเล่ม โดยทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บไว้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีมีการเปิดเผยจากพิธีกรดังมดดำคชาภาว่าช่วงเช้าที่ดีเจโกมาจัดรายการ ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนดีเจด้วยกันว่าจะจัดรายการวันสุดท้ายแล้วรวมถึงคำพูดต่างๆที่มีในบางอย่างแต่ก็ไม่มีใครเอะใจว่าหลังจากนั้นจะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดตามมา